สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพและน่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอการฝึกพูดภาษาอังกฤษอย่างง่ายนะคะ หนึ่งประโยค สำหรับวันนี้ก็คือ uh, Are you busy tomorrow? Are you busy tomorrow? Are you busy tomorrow? นะคะ ความหมายก็คือ พรุ่งนี้คุณว่างไหม พรุ่งนี้คุณว่างไหม นะคะ ลองนำไปใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันนะคะ วันละหนึ่งประโยค ฝึกบ่อยๆนะคะ แล้วคุณก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอนำเสนอแค่นี้ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุข ความโชคดี พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ขอให้โชคดีในชีวิตค่ะ สวัสดีนะคะ